รู้หรือยังครับว่า Twitter เนี่ยเขาจะขึ้นค่าสมาชิกแล้วนะครับ อ่าหลายคนก็คงจะงงว่า Twitter เนี่ยมันมีค่าสมาชิกเหรอ จริงๆ บัญชี Twitter เนี่ยจะมี สอง ประเภทนะครับ ก็คือบัญชีธรรมดาที่แบบใช้ฟรี กับบัญชีแบบคล้ายๆกับบัญชีพรีเมียมนะครับเขาเรียกว่า Twitter Blue นั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้เขาคิดค่าธรรมเนียมอยู่ที่ประมาณ สอง เหรียญ ขึ้นมาเป็น สี่ เหรียญ ห้า เหรียญ และล่าสุดนะครับ Elon Musk เนี่ยจะขอขึ้นเป็น ยี่สิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนนะครับ ซึ่งถามว่าบัญชี Twitter Blue เนี่ยมันต่างกับบัญชีธรรมดาธรรมดายังไงนะครับหนึ่งก็คือมันจะมีสามารถสร้างโฟลเดอร์ bookmark ได้ อย่างเช่นเราชอบ Twitter ของใครโพสต์ไหนอะไรเงี้ยเรารวบรวมเก็บไว้เป็นโฟลเดอร์ อย่างเช่น เรื่องคริปโตเคอเรนซีเรื่อง เอ็น เอฟ ที อะไรเงี้ยเราก็รวบรวมเป็นโฟลเดอร์เก็บไว้ดูของเราเอง ช่วยในการ organize อ่า Twitter ให้มันง่ายขึ้นนะครับ ข้อ สอง ก็คือช่วยในการที่อ่านง่ายขึ้นนะครับ เป็น reader friendly ก็คืออย่างเวลาเราอ่าน thread นะครับที่มันต่อกันอ่านอันนี้ไปต่ออันนี้ต่ออันนั้นมันดูแบบไม่ต่อเนื่องนะครับ ตรงนี้เขาจะให้เราอ่านยาวๆเลยครับ อารมณ์เหมือน อีบุ๊กเหมือนโพสต์เหมือนบล็อกยาวๆเลยนะครับสำหรับ Twitter Blue ข้อ สาม ก็คือเป็นสิ่งที่ทุกคนตามหานะครับ เขาเรียกว่า undo Twitter นะครับ เเคยไหมครับเวลาเราทวิตไปเสร็จแล้ว อ้าว ตายพิมพ์ผิดนะครับ มือลั่นพิมพ์ผิด มันก็ต้องเลยตามเลยนะครับ แต่ว่า undo Twitter เนี่ยมันจะช่วยประวิงเวลาให้เรา สามสิบ วินาทีนะครับ แต่หลังจากนั้นนะก็แก้ไขไม่ได้นะครับ หลังจาก สามสิบ วิก็คือแก้ไขไม่ได้เหมือนกันอยู่ดีสำหรับบัญชีที่จะเอฟเฟกกับการขึ้นราคาครั้งนี้เนี่ยจะเป็นบัญชีที่ได้รับการ Verify แล้วนะครับ ที่มีไอคอนตัว checklist เนี่ยสีฟ้าๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบัญชีของอินฟลูเอนเซอร์ดาราอะไรเงี้ยที่มีคนตามเยอะๆนะครับ Elon Musk ประกาศว่าถ้าบัญชีเหล่านี้นะครับไม่จ่ายเงินนะครับค่าธรรมเนียมรายเดือนเนี่ยยี่สิบ เหรียญต่อเดือน ภายใน เก้าสิบ วันนะครับไอไอสีฟ้าๆเนี่ยก็จะหายไปนะครับรวมถึงเขายังเคี่ยนพนักงานนะครับว่าถ้าไม่สามารถ implement ระบบทั้งหมดเนี่ยให้เสร็จภายในวันที่ เจ็ด เดือนนี้นะครับ ก็เตรียมแพ็คกระเป๋าลาจากบริษัทได้เลย ซึ่งในจุดนี้นะครับ Elon Musk เนี่ยเขามีแผนที่จะเอาพนักงานออก สาม ใน สี่ ส่วนของบริษัทอยู่แล้วนะครับ ถามว่าทำไม Elon Musk ถึงโหดขนาดนี้ ก็ต้องตอบว่าอันนี้มันคือธุรกิจนะครับ เขาซื้อบริษัทนี้คงไม่ได้ซื้อมาสะสมเล่นๆ เขาต้องการซื้อมาทำกำไรนะครับ การที่เขามองเห็นโอกาส เขาถึงได้ซื้อมานั่นเองนะครับ แล้วก็ธุรกิจก็มีง่ายๆครับ คือทำกำไรกับลดต้นทุนนะครับ ซึ่ง Elon Musk ก็ทำได้ถูกต้องแล้วนะครับ สามารถลงทะเบียนคอร์สต่างๆของ Creative Rich ได้นะครับ เพียงแค่แอดไลน์นะครับ แอท เก้าเก้าเก้า remef นะครับ สนใจเนื้อหาแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ติดตาม Creative Rich คิดสร้างเงินของเรานะครับ